มาดูข้อความรักของคนที่คุณกำลังคิดถึงตอนนี้ดูนะคะ เขาคิดถึงยังไงบ้างนะคะ คิดถึงคุณยังไงบ้าง What's the point of it all? จุดประสงค์ของทั้งหมดนี้คืออะไร เดี๋ยวดูไพ่ต่อไปนะคะ I need to sort things out first before I can come to you. ฉันต้องการจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยเสียก่อนจึงจะมาหาคุณได้ ดูนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูไพ่ทาโร่ขยายกันนะคะ ขยายข้อความกันเนาะ I want to fall asleep next to you. ฉันอยากจะหลับข้างๆคุณ Whisper your name. คุณได้ยินฉันกระซิบชื่อคุณไหม You mine forever and ever. คุณเป็นของฉันตลอดไป Don't pressure อะไร Don't pressure me. อย่ามาทำให้ฉันหงุดหงิด อืม แสดงว่าต้องมีปัญหากัน อืม I'm tired of running. ฉันเหนื่อยที่จะวิ่งแล้ว ขอสิบใบเนาะ Our love will never อะไรอะ cease to exist. ความรักของเราที่คุณไม่เคยแสดงออกมา ไม่รู้ใครที่ อืม แต่ดูแล้วเนี่ย มีสิทธิ์สูงที่เขาจะดึงคุณไปเป็นมือที่สามไหมคะ Now is not the time. ตอนนี้ไม่ใช่เวลา อ่ะ อีก อีกใบใต้สำรับนะคะ I dream about you at night. ฉันคิดถึงคุณในตอนกลางคืน อืม ทั้งหมดที่ในไพ่ได้ออกมาเนี่ย What's the point of it all เนี่ย จุดประสงค์ของทั้งหมดนี้คืออะไร คือเหมือนกับว่าคุณและเขาต่างไปทบทบทวนกันนะคะว่าต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ ฉันต้องการจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยเสียก่อนจึงจะมาหาคุณได้ ก็มีสองอย่างก็คือ เขามีครอบครัวอยู่แล้วไหม แล้วดึงคุณเข้าไปเป็นมือที่สาม หรือไม่ก็เขาเลิกกับคุณไปแล้ว เขาก็ไปมี เขาไปอยู่กับมือที่สาม แต่ก็ยังลืมความสัมพันธ์ระหว่างเขาและคุณไม่ได้นะคะ จนแบบว่าขอจัดการไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตามก็เขาก็จะขอจัดการ เรื่องราวของเขาให้เรียบร้อยก่อน แล้วถึงจะมาหาคุณได้ ทุกวันนี้เขาก็อยากจะหลับข้างๆคุณนะคะ คุณได้ยินเสียงกระซิบชื่อคุณไหม คุณได้ยินเสียงฉันกระซิบชื่อคุณไหม คือ ก็คือว่าเขาคิดถึง แต่ชื่อคุณหน้าคุณน่ะตลอดเวลา อืม อยากจะให้คุณน่ะเป็นของเขาตลอดไป ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนที่ต้องแยกหย่าร้างจากลากันไปแล้วเนี่ย เขาก็มีความหึงความหวงอยู่ในพื้นที่ของเขาอยู่นะคะ ยังไม่อยากให้คุณเป็นของใครนะคะ อย่ามาทำให้ฉันหงุดหงิด อ่า อันเนี้ยก็คือว่าถ้า ถ้าว่าในกรณีที่เขาดึงคุณไปเป็นมือที่สาม แล้วคุณต้องการความชัดเจนหรือไม่ได้ ไม่ได้เป็นไรอะ คืออาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะ พอเราไปทู่ซี้ที่จะขอความชัดเจนจากผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขาก็มาหงุดหงิดใส่คุณอย่างเงี้ยค่ะ ฉันเหนื่อยที่จะวิ่งแล้ว อ่ะ ก็คุณทำตัวเองนะใช่ไหม คุณไม่ได้เหนื่อยคนเดียว คุณทำให้เพื่อนๆของเราเนี่ยเหนื่อยไปด้วยเหมือนกันนะคะ ความรักของเราที่คุณไม่เคยแสดงออกมา ก็ไม่รู้นะคะว่าฝั่งไหนที่ไม่ค่อยแสดงความรักออกมา หรือเขาเหนื่อยที่คุณจะต้อง จะต้องคบใครแบบลับๆอีกต่อ ไม่อยากคบใครแบบลับๆอีกต่อไปแล้ว ก็เลยเหนื่อยที่กับการที่ไม่ได้แสดงความรักกันให้ ให้คนอื่นเห็น อาจจะเป็นคุณมากกว่านะคะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลานี่ เขาบอกว่าการที่เขาจะเคลียร์ต่างๆ ปัญหาต่างๆ เขาไม่สามารถลืมคุณได้ เขายังหวงแหนคุณอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เขาจะมาอยู่กับคุณนะคะ ฉันคิดถึงคุณในตอนกลางคืน โดยเฉพาะเวลากลางคืนเนี่ย เขาคิดถึงคุณหนักมาก มาค่ะ ขอขยายเดี๋ยวนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่เนาะ ขอที่มันนี้มา อ่ะ Nine of Swords เก้า เก้าดาบ ตอนนี้เห็นไหม เขาก็นั่งเครียดนั่งเสียใจบางครั้งเห็นไหม อาจจะมีร้องไห้ด้วยนะคะ เวลาคิดถึงคุณอาจเนี่ยคิดถึงคุณบนเตียงก็อาจจะคิดถึงทุกครั้งเวลากลางคืนเนาะ เพราะตอนเช้าแล้วเนี่ยอาจจะมีงานมีการต้องทำที่ว่าไม่ให้มีเวลาว่างคิดถึงคุณอยู่แล้วเนาะนี่ Nine of Cup เนาะ Nine of Cup ก็เนี่ยเขาอยากจะบินมาหาคุณ อยากขี่ไม้กวาดมาหาคุณเลย อยากจะมามอบหัวใจให้คุณเลยตอนเนี้ย ยิ่งขี่ไม้กวาดก็คืออยากจะมาเดี๋ยวๆนี้เลย เนาะ เขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงคุณหนักมากเลย หัวใจล้นเลยเห็นไหม หัวใจล้นถ้วยเลย Two of Cup Two of Cup ก็คือเนี่ยเขาก็อยากจะมาพาคุณไป dating เนาะ พาคุณไปเดท อ่าอยากจะมีช่วงเวลาดีๆ ซึ่งกันและกัน แล้วช่วงเนี้ยถ้าอยากมีใครมี plan เคยมี plan ว่าอยากจะไปเที่ยวทะเลกันไหมอยากพากันไปเที่ยวทะเลอะไรแบบเนี้ย อ่า เนี่ยเขาคิดถึงเห็นไหมแสงสว่าง แสงสว่างที่เกิดขึ้นเขาก็อยากจะมีความสุขอยู่กับคุณเนาะ Six of Pentacles Six of Pentacles เอ่อเขาถ้าเขาอยากจะมามอบความรัก อยากจะมาเป็นผู้ให้ให้กับคุณจากที่เนี่ยเห็นไหมเขาไม่ชัดเจนเขาชอบเลือกให้เลือกปฏิบัติใช่ไหมคะ คนนี้จะให้ให้เป็นอาหารคนคนนี้จะให้เป็นเงินอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเขาเลือกเลือกต้องเลือกคนอยู่อะ อืม เหมือนเขาต้องเลือกแหละ เลือกที่จะให้อะไรใครมากกว่า แล้วซึ่งนั่นอาจจะเป็นคุณนะคะ เพราะว่าที่เข้าที่เปิดมาคือเหมือนเขาคนที่มีตัวเลือกทางเลือกหรือมีความสัมพันธ์สามคนเนาะที่ในไพ่ข้อความ Twin Flame Queen of Swords แล้วตอนนี้เขาก็รู้ด้วยว่าคุณอะตั้งดาบให้เขาแล้วมีกำแพงให้เขานะคะ อ่าสามสี่อ่ะ Seven of Pentacles แล้วรู้ว่าคุณนะอยู่ด้วยตัวเองก็ได้ ต่อให้ไม่มีเขาคุณก็อยู่ด้วยตัวเองอย่างสบายนะคะ ได้สบายดี โดยที่ไม่ต้องมีเขาก็ได้ สิ่งที่เขากลัวเนี่ยที่เขาเครียดนะคะ สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือการที่คุณเห็นคุณอยู่ด้วยตัวเองได้แล้วไง Page of Wands เนี่ยเขาอยากจะมาเริ่มต้นกับคุณแบบพลังงานเด็กๆใหม่อะแล้วตอนเนี้ยการงานของเขาก็อาจจะเริ่มทำอะไรที่มันยังไงอะการงานของเขาก็ยังไม่ได้อู้ฟู่มากมายอะประมาณนั้นอะยังเป็นพลังงานเด็กอยู่ Knight of Swords เนี่ยเขาอยากจะมุ่งตรงมาที่คุณเท่านั้นนะคะ ตอนนี้โอ้ยเวลาจะหมดแล้วนี่นะ <laughs> อ่า Two of Pentacles เนี่ย ตอนนี้เขากำลังประคองความสัมพันธ์ แล้วก็เลือกดูเนี่ยเขาก็มองแล้วเขาอยากจะเลือกอันเนี้ย แต่ตอนเนี้ยมันไม่ใช่เวลาใช่ไหม Now is not the time นะมันไม่ใช่เวลา อ่ะ Four of Swords เนี่ยเขาจึงต้องนิ่งไปก่อน แล้วก็คิดเครียดถึงคุณในตอนคืนไพ่ก็ตรงกันมากเลยเนาะ อ่า สุดท้ายเขาก็จะกลับมาหาคุณอยู่ดีอ่าหนึ่งเหรียญนะคะ ถ้าใครคิดว่าพลังงานนี้เป็นของคุณก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอน ปอนมีดูดวงส่วนตัวนะคะ ตามข้อความที่แนบไว้ให้ในคลิปเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ